เมื่อพี่เภาวี่ตะลุยกิจกรรมแข่งกีฬา สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันที่สนามกีฬากลางจังหวัดน่าน เพื่อมาเข้าร่วมกิจกรรม กีฬา ห้า สถาบันระดับอุดมศึกษา ภายในกิจกรรมก็มีการแสดงลีด อลังการและงดงามมาก ตามด้วยการแข่งขันฟุตบอล ที่บอกเลยว่าลุ้นมากๆสำหรับทีมเรา ถึงเวลาพักเที่ยงแล้ว มาหาอะไรกินดีกว่า พี่สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอร่อยมาก